สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซิร์ฟ NAMTHIPZ กันอีกแล้วเนาะ ช่วงนี้ผมหายไป หน่อยๆนะแบบหายไปอาทิตย์2อาทิตย์เลยช่วงนี้ติดสอบติดเรียนนะครับผม โอเคเรามาเริ่มโปรโมชั่นกันเลยโปรโมชั่นไหนก็จะมานี้เลยนะครับ มีตั้งแต่เซต50นะ50ก็จะเป็นได้ 7K แล้วก็ได้กล่องนะครับแล้วก็จะได้เป็นถุงเท้าเนี่ย น่าจะเป็นกล่องเหมือนกันนะ ส่วนเติม500ก็จะเป็น 18K นะครับผมแล้วก็จะได้ไปคราฟไปด้วยนะ แล้วก็สีสังธรรมเติม1,000นะครับผม อันนี้110ได้ชื่อไทยชื่อสี RGB เป็น300แล้วก็ได้ยศรีเลือดเนี่ยก็เติม300เหมือนกันนะก็เติม300เนี่ยคุ้มแต่แนะนำให้เติม500ไปเลยจะได้เซต 18K ไปเล่น แต่ตอนนี้โปรโมชั่นมันเหมือนมานานแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นของในกล่องนะครับก็จะมี 7K 10K 12K แล้วก็สูงสุดจะเป็น15นะอันนี้โอกาส drop ก็ดูตามนี้เลย แล้วก็ในส่วนของฟาร์มนะครับก็จะเป็น นี่ประมาณนี้ ก็มาแลกกันได้ไปฟาร์มกันได้กดตัว P ประมาณนี้เนาะ แล้วก็กล่องสุ่มตัวละครเนี่ย ไอจะเป็นถุงเท้าแหละน่าใช่ จะได้3ดาว4ดาว5ดาว6ดาวแล้วก็สูงสุดจะเป็น7ดาวเป็น G Not ครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสั่งทำเนาะราคาเดิมเลยมี300 400 500 600จนไปถึง700เลยนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสุดท้ายจริงๆแหละ แชร์กลุ่มนะครับแชร์กลุ่มตอนนี้เขาแชร์กันเยอะมาก แชร์5กลุ่มเนี่ยจะได้รับ 7K 10K แล้วก็ตัวละคร7ดาวนะครับ2ตัวไปเลยเอาไปเล่นกัน ประมาณนี้เนาะโอเคไปเจอกันในเซิร์ฟกันดีกว่าคนเยอะมาก โอ้โดนเป็นล้านไอ้เหี้ยมาเปิ
มามามาเลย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 
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอาพี่อาร์อยู่ตึกกลาง
ดคลิปแล้วเปิดคลิปแล้วกูเปิดคลิปแล้วเปิดคลิปแล้ว
ตัวนี้ 7K มืด
คนเยอะมากนะครับดู
พี่อาร์อยู่ตึกกลาง
เฮ้ย 10K 10K
คน เป็นล้านอ่ะไม่ต้องเปิดแบบเยอะเลย
อยู่ไหนพี่อาร์ตอยู่ตึกกลางเหรอ
อยู่ตึกนี้ตึกนี้
มาแล้วพี่เยอะป่ะพี่อาร์ต
3ตัวเอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว 18K ขึ้นตึกนู้นอ่ะตึกเล็ก
เดี๋ยวแล้วกูเล่นตัวแจกอ่ะ
อันหนึ่งพี่
สวย
7K อันหนึ่ง
พี่มืด
เพื่อนดีกว่า
ข้างในข้างในตัวพี่
ไปรุ่นตัวไก่อ่ะ
ตาย
ไปรุ่นตัวไก่อ่ะ แตกหมดอ่ะโหอย่างเวอร์อ่ะ
หัว 10K หัว 10K หัวปืน 10K
เฮ้ย 10K ก็ดีนะ
มาอีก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 
เนี่ย 10K เนี่ย 10K
แตก
แตกเม็ด
ตาย
เฮ้ยเก็บของเลยเก็บของเลยพี่ไม่อยากเก็บ
เม็ดนี้ เก็บเลย 10K ได้อยู่พี่ 10K ได้อยู่เก็บเก็บเก็บ เอาไว้เล่น
มันไปไหนแล้วอ่ะ
นี่อยู่นี่
ตาย
โอ้โหเวอร์อ่ะเวอร์อ่ะ
คือตัวไม่มี ข้างบนตึก
กลางเนี่ย 7K
บนสองตัว
อ้าว
แตก
ข้างบนสองตัว
จะอะไรอ่ะ
7K 7K
เว้ย
เสียงเกมมันเบาไปปะวะ
เฮ้ย ข้างบนตายหนึ่ง
เป็นดีกว่า
เสียงเกมเบาไปว่ะ เดี๋ยวค่อยปรับแล้วกัน ปิดห้อง
หลังเข้าพี่ 10K 10K เข้าหลัง
สวยไหน
ไปแล้วไปแล้วข้างในแล้ว ข้างในข้างใน 10K ข้างใน
ไปซ้ำไอ้เหี้ย นี่ใครอ่ะ
ฝั่งตรงข้าม
เฮ้ยเฮีย
ไปเลย18ตรงนี้เลย
สี่ตัว
แตกทุกเมส
10K 10K นอก
การ
ครับ
ตัวประธานตัวประธาน
ไปแล้ว
เฮ้ยมันเอ้ยกูมืดกูมืดครับ
เข้ามา
ครับ
10K เต็มเลย 10K เต็มเลย
กูต้องไปกินแชร์ในบอลอีกกันนะ
ไหนเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
แต่นี่ในห้องผมเต็มเลยพี่ห้องผม
ไม่เลย
กูโดน
ไหน
แต่กลาง
โหเต็มอ่ะในห้องก็มี
อันนี้ตัวประธานตัวประธานตัวประธานทำเม็ดเลยประธานทำเม็ดเลย
ตัวประธานจะแตก
ไอ้ผมมืด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เข้ามาเข้ามาเข้ามาบอล
เช่นไรอ่ะ
เยอะเยอะเยอะมาก
โหเชี่ยเกือบแตกกษัตริย์
บอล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 ล็อกหัวเลยบอล
เฮ้ยเดี๋ยวไปหา
หลังหลังบอลตัวประธาน
ประธานประธานทำเม็ดเลย
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาเสียงเกมอาจจะเบานิดหน่อยนะครับนิดหน่อยรอผมตายก่อน
อยู่นอก ไปหนึ่ง
ขี้เกียจออกเข้าใหม่
บอลหลังพี่บอลหลังพี่
ไอ้โดนสองตัวปั๊มยามปั๊มยามมิตีนตายหนึ่ง
อันหนึ่งบอล
พี่ดักห้องอยู่น้องไม่ต้องห่วง
ผมมืด
บอลข้างในบอลข้างในมีตัวข้างในมีตัว
ผมมองทีทำเม็ดเลยพี่ผมทีทำเม็ดเลย
แตก
ในใจหนึ่ง
10K
ประธานทำเม็ด เอาข้างในข้างในห้องดีกว่ามามามา
บอลตัวประธานบอล
เฮ้ยตัวประธาน
ประธานประธานประธาน
มึนหัวว่า
เอาตัวกากกระโดดพี่ตอนนี้โดดตัวแดงนั่นไหนปะ
โอ้เจเจ
ชิปไล่ชิปไล่ ข้างในข้างใน
โอ้ยอย่า
เฮ้ยกูแตกมากูได้ปรับเสียงแล้ว มา
เอาเพื่อนมันนี่เพื่อนมัน
กูมาละกูมาแล้วนี่เสียงเกมดีขึ้น
นี่ประธานประธาน
หน่อยหนึ่ง
บ้านที่ไหน
ฮ่าฮ่าฮ่า
เนี่ย
เริ่มเปิดมือแล้วว่ะเนาะ
ว่าเด
ประธานเนี่ยประธานเห็นปะผม
พวกเองอยู่ไหนกันวะ
อยู่เนี่ยอยู่ข้างหลังพี่เด้อ
โอ้ยแรงยังวะ
โอ้ในห้องเต็มเลย
เฮ้ยเอาในห้องดีกว่ามา
ตายหนึ่งหน้าต่างตรงหน้าต่างตัวซอมบี้พี่ซอมบี้ซอมบี้มืดซอมบี้มืด
เอามา
แตก ไอ้เหี้ยเน้นนัวเน้นมันอ่ะ ประธานหลัง
ประธานจะแตก
12K กู
ใจจะแตก
ปั๊มตีนอ่ะ
หลัง
โหโคตรนัว
ตายหนึ่ง เฮ้ยโอ้โห
เอ้ยผม
ต่างยิงฟรีนะต่าง
ที่ไหลไปน้ำเลย
ยิงฟรี มาเอาให้เอาให้เอาให้
มาดิมาดิ
โอ้โหประธานอยู่ฝั่งตรงข้ามพี่มันอยู่ฝั่งนู้นเลยประธานตายหนึ่ง
แตกหนึ่ง
อย่าเล่นนะห้องด้วย จะได้เจ็ดโลหายปะเจ็ดโลหายปะ
ไอ้เหี้ย โอ้โหโคตรเยอะ
โอ้ฝั่งนู้นประธาน
ตายหนึ่ง
สวย
ประธานเม็ดประธานเม็ด
เอ้า
ใครตายอ่ะ
ไม่รู้ ล็อกมั่วล็อกมั่วล็อกมั่ว
รออยู่รออยู่รออยู่
ประธานโอ้ยเอา
เอ้า
โอ้บอลเลย
เรียบร้อยนี่ไง
โอ้วัน
เอ้ย ไม่ใช่แค่บอลแล้ว โอ้โห
อย่างเยอะ
โอ้ my god ประธานอยู่ห้องผมพี่ประธานอยู่ห้องผม
เดี๋ยวพี่ไปหา
มันอยู่ชั้นสามมันอยู่ชั้นสามมันอยู่ชั้นห้า
เล่น 10K กันดีกว่าลองดูก่อนมันเลยว่า
มาแล้วพี่มาแล้ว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 
มาดิในห้อง
เพราะปวดมือนะ
มาดิ
มันไม่มีคนได้ของใหญ่เลยอะไม่มันด้วยว่ะ
เป็นไง เป็นไงเนี่ยวะละเข้าใจความรู้สึกยัง
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหเต็มห้องไอ้สัส
โหเยอะมาก
ไอ้หลังเข้าพี่ประธาน มันจะรอหลอยอย่างเดียวเลยเหรอวะ ประธานมาพี่ประธานจะได้ประธานจะได้
มาดิเฮีย
ประธานตัว 3,000เท่าไหร่ไม่รู้นะเขาถึกอ่ะ
กูไปเริ่มจะแจก 700 700
โอ้โหนี่มันเป็น
โอ้ยเฮียโคตรแรงไอ้สัส
ในห้องพี่ในห้องไหนบ้านมันมืดแตกเนี่ย
ยันสี่ยันสี่ยันสี่ประธานอยู่ยันสี่กับผมวัดอยู่ วัดอยู่พี่ยันสี่
ได้ชั้นสี่มา
ตัวเพิ่งโอ้กูตายเล่นเหลือ 17
ไป ไปไปเชียร์ใครกูด้วยตายแล้วอะ
เฮ้ยบอลอยู่ไหนน้อง พี่เจอเองละ
เลขอะไรพี่
บอล
ไม่ยิง
สวน
มึงจะรีบเอ็ดอะไรกูออกไปแล้วชื่อ
บอลสวน เกือบตายเฮียหนีแล้ว
ไว้
ตั้งชื่อยากๆจังเลยอะน้อง
ผมกินทำไมเลยพี่ มาได้พี่นะ
ชื่ออะไร
เออ
ส่วนนี้พี่ส่วนดิ
สวนอะไรอ่ะแป๊บนึงอ้อมก่อน
เอา
ขออนุญาตอ้อม
ตั้งชื่อไงตั้งชื่อยาก
จะเคมืด
วัดไปเลยน้อง สวย
แตก
หลังเข้าบอลคูบอลเฮียตัวเฮียอะไรอ่ะอู้เป็นล้านอ่ะไอ้สัตว์
เอ๊ะปืนอะไรอ่ะ เป็น 10K
เป็นล้านอ่ะมึงดูดิ
เป็น 10K ดูพี่มันไม่ได้ของใหญ่เดี๋ยวเราก็แตกฟรีอ่ะ เป็น 10K ดูแบบพี่แล้วไป
อีก NAMTHIPZ ฮัลโหลเข้าใจไหม
เฮีย
เจ้าเชียร์ไปป่ะ
เฮียอะไรเนี่ย เป็นล้านอ่ะพวกแม่งอ่ะ
เป็น 10K กับมันดูกว่ามันกว่าเยอะเลยพี่ แค่นี้ 12K ก็โดนเป็นเป้าหมายอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไหวอยู่ เฮียเรามาโปรโมทนะเว้ยไอ้สัตว์
ทานเมตรประธานเมตรเลยไม่ตาย
โปรโมท
ประธานแตกประธานแตก
เรามาหมด
มาโปรโมทไม่ใช่ไปรุ่นทีมฮัลโหล
แตกหนึ่ง
เฮ้ยเชี่ยเกือบตายสัตว์ปั๊มยาไม่ติด
มาแล้วผมมาแล้ว
ยิงพี่แตก
แตกแตกหนึ่ง
ข้างล่างเบียร์ล่างหูอย่าลงข้างล่างเชียว
มาดิ แตกหนึ่งมาดิ
อย่าลงข้างล่างเชียว
เคอยู่ยิงเคอยู่
เวอร์อ่ะกูเวอร์อ่ะ
ผมบอกเลย
อะไรครับ
ลงล่างเท่ากับตายอ่ะ
ผมเบิ้ลนะสุดเหรอ
สุดยอดเก็บของได้ไหมเก็บของดีกว่า เก็บไปน้อง
บอล
ไป
โหของเต็มตัว
มาเอาเซต
โอ
ไอ้ประธานเอาเชได้มารอบนี้ยิงไม่เข้าเลยอ่ะ
้ ไอ้เหี้ย
โอ้ยไปกูทำตัวไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเอ้ย
เอ็งอยู่ไหนบอล
ไว้ เข้ามาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอากูมาทำอะไรอ่ะ
ย้ายมันขึ้นไปเต็มเลยพี่
เอ็ดมินเอากูมายำตีนอ่ะ
ทุกมันก็มาทุกรอบอ่ะพี่มันก็ย้ำปีทุกรอบอ่ะ ผมมาแล้วผมมาแล้ว
เฮ้ย รวมด้วยอ่ะรวมด้วยอ่ะรวมด้วยอ่ะ
อย่าขึ้นดมอย่าขึ้นบนอย่าขึ้นบนฉันไอ้ผมโดนยันสี่โดนรวบสี่เลยนะ
โอ้ เหี้ยแล้วน้อง
สี่เลยนะ ประธานประธานประธาน
เอาดิดิ
ประธานโอ้โหโดน 12K 15K หรือเปล่าวะทำไมเจ็บจังวะ ประธานเจ็บมากพี่ห้องผมห้องผม
เอาดิน้อง ลูกกระจอกมันก็ได้
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
เอาไปแล้วโดนไปแล้วโดนแล้วสามมีตัวมามีตัวจะมา
เคอยู่ยิงเคอยู่
ไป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 
กูรีบปั๊มยาไปวะ
ต้องเรียนกัน
ตัวนี้
โอ้โหต้องเอา
อาจจะปวดหัวหน่อยนะครับ
ตัวฟ้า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 เห็นไหมตัวฟ้าเห็นไหม
เอาตัวฟ้าได้
ตัวฟ้าถึงมาก ตัวฟ้าถึงมากตัวฟ้าถึงมากแตกแล้ว
ไอ้เหี้ยกูยิงมั่วหมดอะแตกสวย
งั้น70 K หรอก
ไปนะกูไปนะกู
พี่ประธานอยู่แล้วประธานอยู่แล้ว ประธานอยู่แล้ว
ไอ้ 12K มา12K มาหาได้ข้างในน่ะประธานประธานประธานไม่ประธานประธาน
แตงหนึ่ง
โอ้ประธานมันตัวขาวแล้วปืนมันก็ขาวด้วยไม่แล้วปืนเวลายิงแม่งขาวด้วย อันหนึ่ง
มาดิตัด
ประธานจะโดดมาประธานจะโดดมา
เล่นเชียอะไรเล่นเชียอะไร ตามอ่ะกูตามอ่ะกูไล่สุดอ่ะ
ไอ้ประธานเต็มเลย
มาดิ
เขาฝั่งนี้เต็มเลยเขาฝั่งนี้เต็มเลยเขาฝั่งนี้เต็มเลยอู้เขาฝั่งนี้เต็มเลย
มาดิกูไล่สุดอ่ะ สายตาเริ่มผ้ามัวตอนเนี้ย
เต็มเลยข้างในเต็มเลยตายหนึ่ง
ไปด้วยอ่ะไปจากชั้นสองด้วยอ่ะใครอยู่พี่ปะ
ผมอยู่ชั้นสี่
ผมเนี่ยผม
บอลบอลเอาบอล
นี่อยู่ไหนกันอ่ะ
แต่มันไม่ไหวกับผมพี่ผมให้ทุกเม็ดเลย
พี่อยู่
ข้างในบอลบอลตัวในจะตาย
อ๋อกูตก
ไปมุมตีทุกเม็ดอ่ะ
พี่ยิงฟรีว่ะ
เฮ้ยใครบังกูวะโอ้โห
มุมตีได้ค่อนง่ายอ่ะมุมตีอ่ะ
ใช่
แต่ก็ต้องมีสติตลอดเวลาปล่อยไว้ก่อน
ตาย
แต่หนึ่งเนี่ยลากทุกเม็ด
เข้าไปไหนแล้ววะ ไอเนี่ยประธาน
ก็ไหนวะ
อยู่บนประธานอยู่บนชั้นห้าชั้นห้า
โอ้ย ไอ้พวกลูกกระจอกกูไม่สนใจหรอกพวกมึงอ่ะ
โอ้โหข้างบนเต็มเลย
เฮ้ยสองตัวสองตัวสองตัวในห้องในห้อง
ไอ้12K ตัวนี้ตัวฟ้าตัวฟ้าตัวฟ้า
ที่ไหนวะเจอละ
ฟ้าให้ทุกเม็ด ตัวฟ้าผมให้ทุกเม็ดเลย
ไปดิไปดิไปดิ
เออออกได้ไงวะ อ๋อเอาไปดิไปดิ
กำลังจะเข้า
รอรอ รอรอ
มีคนขึ้นมามีคนขึ้นมา
ประธานอยู่ห้องนี้ ประธานไปแล้วเนี่ย
ประธานอยู่ซ้ายเอาดิประธานมาดักยิงอยู่นะเนี่ยประธานทุกเม็ดเลย
ไอ้เหี้ย
ประธานโดด
ขอยิงสี่
รอดเกียร์นอนหลัง
ไป
มาดิ อย่างน้อยกูก็ทุกเม็ดวะ
เข้าเข้าหลังได้แล้วพี่
ตัวฟ้าตัวฟ้าเห็นปะตัวฟ้านี่เห็นปะ
แล้วกูไล่ทุกเม็ดอ่ะ
18K มา 18K มา
ตัวไหน18K ยังไงที่ไหน
อุ้ย
ใช่ปะ
เคสีฟ้าเหรอ
เออเจ๊สีฟ้า
อุ้ยข้างในโดนอะไรอ่ะโดนเซ็ตย่อข้างในโดนเซ็ตย่อ
โอ้ก็จะตาย
โอ้ยเยอะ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 
โอ้โหเป็นล้านอ่ะไอ้สัตว์
เยอะมากพี่
เอ้ย 18K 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 อ๋อไม่ใช่นี่หว่าใช่ปะ
18K 18K ไอ้แบกเนี่ยพี่ชั้นสี่ชั้นสี่พี่ชั้นสี่
ชั้นสี่
ไหนวะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
อ๋อนี่ไงเนี่ยใส่
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วไอ้เหี้ยเซ็ตลุงลุงอ่ะเซ็ตฟ้าเนี่ย
เอาเดี๋ยวดิ
18K จะแตก 18K แตก
แตก เฮ้ยนามิเก็บนามิเก็บนามิเก็บนามิ
เฮ้ย 18K
เยอะเยอะอยู่เยอะเกินตายเนี่ยไม่ทันระวังเลยแบบ
เก็บ
จะตายได้เลยปะ
ใครยิงเก็บของวะ
ไม่ได้เลยเลยเหี้ยเอ้ย
ปืนว่ะ
ไม่ได้เลยเลย
12K ก็ไม่ได้เลยเมื่อกี้เก็บอะไรไม่ทันเลย
เก็บทันยังไงฮะเมื่อกี้เห็นใครยืนอยู่นั่นน่ะ
สัตว์ มาจูงไม่เป็นเหรอวะเมื่อกี้ตายเฉยขึ้นมาข้างบนดิชั้นห้าดีกว่ามาชั้นห้าถึงหน้าดีกว่าเอ้ย
ไปหามาเลยไปหามาเลยพี่ไปหามาเลย
พี่สิ่งนี้เลยพี่สิ่งนี้ประธาน
ไปดิไปดิไปดิ
มานี่มานี่มานี่
อยู่สิ่งนี้ เปิดเลยนะผมเปิดเลยนะ
เออกูเปิดเลยเปิดเลย
มันอยู่ไหนวะหาก่อน
เฮ้ยปืนยิงง่ายด้วยไอ้สัตว์
ชั้นสองชั้นสองไม่อยู่ชั้นสองไม่อยู่ชั้นสอง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง สับได้ปะสับได้ปะ
สับเลย
ผมมาหานี่อยู่
เฮ้ยไปเหอะชั้นสองไม่ต้องเอา
ไปไป
ขึ้นแล้วฮะเงียบกริบเลยเฮ้ยชนะ
มันอยู่ไหนวะ
เอานะนี่ไก่ ข้างบนมีไหม
แล้วปืนแม่งฟ้าคล้ายๆกันด้วย
นี่บนดาดฟ้าเต็มเลย
เอ็งอยู่ไหนอะ
ระวังระวังระวัง
ลงมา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 
ผมอยู่ชั้นห้าพี่
ไปรอมันโรยนะเว้ย
ลงมาก่อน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 
ดาดฟ้าเต็มเลยสองตัวขออนุญาตนอน
นอนทำอ่ะเออ
เอ้ย15 15K 12K เต็มเลยพี่
เอ็งอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนหน้าฟ้าหน้าฟ้าตึกเรา
ดาดฟ้า
ใช่เหรอ
ใช่ไหมพี่ลงมาบอลลงมาเออบอลลงมาก่อน
มันโดดตามปะ
โอ้เกือบแตกมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวตามไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
สับปืนก่อนสับปืนก่อนสับปืนก่อน
มันรู้เลย
สับ
ร่วมเหมือน
มั้ง
ปืนก่อน
ที่ผมเคยคิดที่แล้วอะพี่อาร์ต
สับปืนก่อนสับปืนก่อนเดี๋ยวพาไปเออสับปืนมา
ไปดิ
มานี่
ไปดิไปดิ
เดี๋ยวพาขึ้นดาดฟ้ามา
ตามมาตามมาน้องๆหนูๆ
มันโรยหมดเนี่ย
ตามมาดิตามมาดิพวกเองตามมาดิในตึกอะ
มันโรยพี่มันโรยมันโรย
เอ้าโดด
จ๋า
มันโรยมันโรยมันโรยแล้วมันโรยแล้วมันโรยแล้ว
มาดิไอ้บอลไอ้บอล
เออกำลังวิ่งอยู่
ผมโรยอยู่คนนี้คนนี้คนนี้ไอ้บ้านหนีมัน
2K แตกหนึ่ง 12K แตกหนึ่ง
อุ้ยเวอร์เวอร์พี่วิ่งอยู่
ดีมาก นี่เห็นปะยังมีอยู่พี่ยังมีอีก
มาไล่กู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 ชั้นสี่ชั้นสี่
ไหน
ขนาดยังมีอีกเต็มเลย 12K นั่นไหนเห็นปะ
โอ้ยบอลโดดน้อง
บอล 15K แตกบอล
มันโดดแล้วมันโดด
บอลบอลโดด
เอาเดี๋ยวโดดไป สี่
บอลชั้นสี่ชั้นสี่ชั้น
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
5K มานี่
สี่ชั้นสี่
ชั้นสี่พี่ชั้นสี่ลงมาลงมาได้ได้ได้เลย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 
ตัวนี้ ลูฟี่ลูฟี่มืด
ทุกเม็ดไม่ตายเชี่ย
นี่
สอง
อะไรยิงกันเอง
เฮ้ยตัวจะสองเค
ใครไหนเฮีย
ดัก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 
อยู่ไหนวะ ไม่ตายสักตัวไอ้สัตว์
ดักดักดัก
เอ้ยนะเอ้ยนับนับปืนเฮียอะไรเนี่ย
ไหนไหน
เออมือ
ไปหนึ่ง
ตายแล้ว
ตรงนี้บอลบอลบอล12K
เฮีย
บอล
เอาเดี๋ยวดิ
โดดแล้ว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 
ดูกลางให้ดูกลางให้
พี่
จุดของเคชั้นสี่
มันร้องอะไรปะประธานมันเอาของกันให้อยู่ปะมั้ง
ตรงนั้นแหละ
มันคิดว่าเราเป็นตัวแจกเพราะตัวนี้เป็นตัว
ตัดฟ้า
2K 12K 2K ชั้นสี่โอ้ยใช่ไหมแตก
แจก นี่เหรอ
เฮ้ยเฮียใครยิงกูตรงไหนเนี่ย
ไอ้ชั้นสาม
กูกลัวกดอนาล็อกมากเลยนะ
เฮ้ย
ไอ้พวกที่ชอบเล่นดัดฟ้าไอ้สัตว์
มันชอบรวบไอ้พวกเนี้ย
โอ้โหเมื่อกี้ผมขึ้นไปสี่ตัวผมนอนเนียนอยู่แบบลูกบาสทีแม่งเหลือครึ่งหนึ่ง
เออ
ดีที่ยังเหลือเลือดอะถ้าไม่เหลือเลยในชิปโอ้โหนี่ไง
ไปไหนบ้างไปหา
ขึ้นมาทาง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 ขึ้นพี่
ประธานทำไมเลย
ไปดิ
แตงหนึ่ง
ในห้องในห้องประธานในห้องประธานในห้องประธานในห้อง
เจอแล้วเจอแล้วไอ้ยไปดักเลยไปดักเลย พี่ดักห้องนี้เอง
น้าผมน้าผมนะครับน้าผม
ไอ้นี่ 18K 18K พี่ 18K
ชั้น
ไหน
ไม่มันจะขึ้นกลาง ตัวลูฟี่มันยังไม่ถือปืน
ประธานตกไปแล้ว
แต่เคจะแตกแต่เคจะแตก
นี่เห็นปะ ไหน
ชั้นสี่ชั้นสี่จะแตกแล้ว แต่เคจะแตกโอ้โหมันไปหน้าต่างแล้วเฮ้ยหลังเข้า
ลูฟี่ลูฟี่ 2K นี่เห็นปะ
โอ้ที่ 8K เกือบแตก
หลัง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 
มาเต็มเลย
ไปหนึ่ง ประธาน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 
ให้ประธานด้วย
เฮ้ย18 18 18เห็นปะ
ไหน
ชั้นสี่ชั้นสี่มีชั้นสี่มีนะ
เหี้ยกูยิงไม่โดนเลยว่ะโทษที
ชั้นห้าก็มีห้องเนี้ย
เนี่ย18เนี่ยเห็นปะ
18 18เอาดิเอาไล่เลยไล่เลย
เอาดิดิบอล
ไม่เลย ตัวทุกเม็ดเลย
ชั้นสองบอล18อะ
สองชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ใส่กลางได้ปะไปกลางได้ปะ
หายไปละ เฮ้ยประธานข้างบนเห็นปะ เมส
เอาเลย
ไม่ตายเฮีย
อยู่กลางให้
ประธานห้องผมโดดแล้ว
ประธานโดดไปอันนี้แล้วไอ้บันไดกลางชั้นสี่
แตก
ให้ผมดูบันไดแดงก่อนเนี่ย
สาม มันอยู่สามนะพี่มานี่
หาดิ
ตรงมันมันอ่ะจีนอนนั่นน่ะ
ระวังเด้อระวังแบบอยู่ดีโผล่มา3-4ตัวอย่างเงี้ย
เออ
รอบรอบอย่างเงี้ยไป
เสียงปืนรัวจังวะชั้นสามอ่ะชั้นสามหรือชั้นสองวะชั้นสอง ชั้นสองเต็มเลยโอ้
มึงจะไปทำไมล่ะ
อย่าไปเล่นดิชั้นสองอ่ะ
ติดหลุม
มันล่อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันล่อ
มาย้ายตึกมาย้ายตึกพี่มาย้ายตึกมาย้ายตึก
ตายตาย
มาย้ายตึกมาย้ายตึก
ไปดิ
มันจะขึ้นดาดฟ้าไง ไปพี่ฝั่งนู้นเต็มเลยพี่อาร์ต
มาอยู่ เราขึ้นดาดฟ้าไปหามันเลย
มันขึ้นดาดฟ้ามันขึ้นดาดฟ้ามันขึ้นดาดฟ้า
เอาเดี๋ยวไปดิ
เออเราขึ้นดาดฟ้าไปหามันเลย
ไม่ทันนะไม่ทันนะบอกเลยนะมันวิ่งมาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ก็วิ่งอ้อมได้มันวิ่งอ้อมได้มาดิ
ไอ้
มาหอคอย
12ไง
ไปเดี๋ยวปะ มาหอคอยมาโดดมาดู
หอคอยวิ่งขึ้นได้ โนบิตะใครวะใครเราวะ
ใช่ไม่ใช่
เออ 18K ด้วย
เออ
ไอ้เหี้ยแก๊งตัวแจก
ยังไม่เจอมันนะดาดฟ้ายังไม่เจอมันนะ
มันเจอแก๊งตัวแจก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไงกูเจอละ
มันอยู่อีกตึกหนึ่งอะมันอยู่ใต้ตึกนั้นอะ
มันจะขึ้นหอคอยอีกฝั่งนึงใช่ปะ
ชั้นห้า
มาอยู่ใต้ตึกพี่นี่ไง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 
นี่เจอประธานเจอประธานทุกเม็ดเลยประธานทุกเม็ดเลยอุ้ย
ดูเพื่อนมันด้วยดูเพื่อนมันด้วยระวังดูเพื่อนมันด้วย
อยู่ไหนอีก
เพื่อนน่าจะอยู่ติดเล็กมั้งน่ะ
มาอยู่ตึกนี้กัน
ตึกโคตรหลายตึกอ่ะ
ตึกเราเนี่ยมาอยู่ตึกตั้งล่างเราเนี่ย
นั่นน่ะอยู่หน้าน่ะเห็นปะวิ่งกัน
นั่นไง
ไม่ได้ 18K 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 ลูฟี่จะแตก
เต็มเลยน่ะ
โอ้โหมืดนะน่ะ
อุ้ย
เอาเขาวิ่งลงมาเลย
เฮ้ยเซตนั่นน่ะเซตหมดเลยพวกมันน่ะเซตหมดเลย
18K 18K ลูฟี่ 18K ลูฟี่
ประธานเต็มเลยโอ้ย
ยิงฟรีอยู่ยิงฟรีอยู่
18K เอ้ยระวังหน้าตึกเต็มพี่หน้าตึก
มันโดดมันโดด
18K สองตัว
โอ้เต็มเลยหน้าข้างหน้าเต็มเลยโอ้โห
ดูพี่มืดดูพี่มืด
พี่อาร์ข้างหน้าเต็มเลยพี่
อันนี้ตัวสีแดงเห็นปะ
เห็นละ
ประธานจะแตก
เออ 18สีแดงสีแดงเห็นปะสีแดงก่อนสีแดงก่อน
เอาดิดิ เล่นมุมบอลเล่นมุม
แทงให้ผมแทงให้ผมแทงให้มาดิมาดิ
สีแดงก่อนสีแดง
เอาดิดิดิ
ตัวแดงตัวแดงตัวแดง
เอาดิดิมันลนมัน
แตกพี่
สีแดง
ลนมันลน
จะแตกแล้ว 18K จะแตกลูฟี่ลูฟี่ลูฟี่เอาลูฟี่หน่อย
อยู่วิ่งตามอยู่วิ่งตามอยู่
ลูฟี่น้องเอาอย่าเข้าอย่าเข้า
เย้ เฮ้ยเชี่ยซับ
โอ้ย
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ตัวแดงมืดตัวแดงมืด ลูฟี่ทุกเม็ด ประธานทุกเม็ด
มันไม่กล้าแล้วไอ้เหี้ยกลัว
ผมยิงหัวมาก
เลือดพี่น้อย
ไปหลังเข้ามาเข้าหลังมาเข้าหลัง
ถอยไหม เอาดิดิดิ 18 18
8K 18K เอาดิเอาดิ 18K จะแตก 18K จะแตกโอ้โหกูวิ่งติดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยประธานหลังเห็นปะ
จะแตกเอากูลงล่างมาอ่ะ
นั่นดิ
ลงล่างมาอ่ะเฮียจะตายถึงแคบพลาด
เอ๊ะติดชั้นสองวะ
มันไปไหนวะ
ชั้นสองพี่ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง 18K อยู่ชั้นสองโดดไปแล้ว
ไปดิ
โดดไปแล้ว
ว่าอยู่เฮียยิงกูอย่างมึนเลยตะแกไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยมันขึ้นไปในกลางเต็มเลยไอ้เหี้ย
กลางไหน
ไปในกลางอ่ะเอ้ยไม่ใช่ตึกกลางอ่ะเต็มเลย แบบเยอะเยอะเลยอ่ะ
ขึ้นดาดฟ้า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 มา
โดดใส่แม่งเลยรออะไรอ่ะ
โอ้ย
เอาดิอย่าไปกลัวเว้ย
ไม่เดี๋ยวผมโดนห้องหลังผมโดนห้องหลัง
ไม่เจอสักตัวเลย
กูโดดเลยอ่ะเจอเลยเจอเลย
ไม่เจอเลย
อ้าว
ครับ
ไม่เจอเลยจริงๆเอา
โดนแล้ว
ฮะโอ้เนี่ยไงไอ้เชี่ยมันอยู่ข้างบนดาดฟ้า
ไป ว้า
ไปดิขึ้นตาม
ดาดฟ้า
วิ่งวิ่งวิ่งลงจีนอนวิ่งลง ผมไม่ตายเฮีย
ตัวหลังตัวหลังเห็นปะ โอ้
เออ
โอ้ยเกือบตายเชี่ยมันจะทัน
ทำไมไม่แต่คน
รอมันโดดแน่มันโดดแน่รอเลยเฮียรอเลย ไปรอไหนดีวะ เดี๋ยวปีนห้องอะ
เราก็ขึ้นตามมาดิพี่รออะไรอ่ะเราก็ขึ้นตามมาดิรออะไรอ่ะ
ผมมันเล่นสิ่งนี้ได้ไงวะ
ไม่ไปไหนอ่ะ
ก็ไปขึ้นดาดฟ้าไง
ใส่เลยพร้อมใส่เลยนะดูดิ
ระวังหนักนะระวังแม่งเล่นเหลี่ยมสัตว์
มันอยู่ห้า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 เห็นปะ ห้าบักเห็นปะ อ๋อ
นี่โอ้ยที่ว่าใครเนี่ย
มันอยู่ห้าบักยิงฟรีอยู่ประธานมืดประธานเม็ด แตงหนึ่ง
โอ้ไก่แตกเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
อยู่ห้าบักอยู่ห้าบักห้าบักห้าบัก เฮ้ยฝั่งผมก็เต็มเลยยิงดิ
ยิงฟรีทุกเม็ดเลยยิงฟรีทุกเม็ด
ยิงฟรียิงฟรียิงฟรี คิมจิน่ะคิมจิคิมจิมืดเห็นไหมตัวสองเห็นปะคิมจิตัวสอง
ยิงฟรีทุกเม็ด
ดัดฟ้าดัดฟ้าพี่ตัวผมยิงให้อยู่
12 8 เคมืด มันอยู่ไม่ได้เว้ยมันอยู่ไม่ได้เว้ยตรงเนี้ยมันโดนยิงฟรีแน่
ประธานยิงฟรีเห็นปะตรงนั้นพี่ยิงอยู่
พี่โรยไหมไอ้18K โรยไปสองคนไหมพี่แล้วยิงกด
ได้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 
พี่
ไอ้บอลหาเลย
มานี่มานี่มานี่บอล ไม่ยิงกดตัวบันไดไม่ได้
มันย้ายแล้วมันย้ายแล้วมันย้ายแล้วไม่มีแล้วมัน
ข้างหลังขึ้นเต็มเลยเหี้ย
อยู่ห้ากลางแล้วมั้ง
เฮียมันตุ๊ดจังวะคนก็เยอะ
เฮ้ยอยู่ห้องกูปะเนี่ยอยู่ห้องผมพี่อยู่ห้องผมห้องผมเต็มเลย
เออ
นู่นไงฝั่งนี้นี่เอาดิ
18K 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 ตามหลังให้ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวนึงดูก่อน
โดดแล้ว
อยู่ในห้องไอ้มันโดดแล้วมันอยู่ในห้อง
นี่ตัว18เคมันตัวแดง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 ไม่สัตว์
ไปใกล้โอ้โห หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าเต็มเลยไอ้ 18K หลัง 18K หลังลูกพี่
ไหน
ไอ้เชี่ย
อยู่ไหนกันวะ
มันอยู่สี่บัคสี่บัค มันอยู่สี่บัคอ่ะ
บักไหนบักล่างเนี่ยเหรอ
เออตรงเนี้ย
มันแดงปะวะ
ไม่สี่บัคพี่
ไม่เจอนะ
ประธานนะผมมันยิง 12K แตก โอ้เรียบร้อยมันไปแล้วไอ้เนี่ย
เฮ้ยโอ้โหเต็มเลยชั้นสี่เห็นปะ
นี่ 18
ไง
กูยิงฟรีกูยิงฟรี
ลูฟี่ลูฟี่มืด
ลูฟี่ข้างในลูฟี่ข้างใน
ลูฟี่กดที่ทุกเม็ด
โอ้ลูฟี่
อุ้ย สามปะ
ไม่มีสามไม่มี
ที่ไหนวะ
ไม่ได้นี่นี่สามสามนี่ไงเนี่ยสามแล้วผมเนี่ย
ตัวแดงตัวแดงตัวแดง โอ้ย
เนี่ยจีน็อตจีน็อต
ตัวแดงตัวแดง
โอ้ยจะน้องโดนเลยเฮีย
เราจะ
จีน็อตอยู่กู
มันเซรั่กี่บาทวะนี่ ทำไมมันเล่นตัวจังวะพี่มันเซรั่กี่บาทวะ
จะได้ 25
ไม่รู้วะ 60เอง
ไม่รู้เท่าไหร่ไปเท่าไหร่ที่มึงดูอะ
60 60 70ประมาณนี้
ไปยิงกูตรงไหนไว้สัตว์
โอ้ไม่มันเลยว่ะไม่มีคนบ่นมันนะ
มันมีคนบอกอะไรแต่มันชอบหนีไง
แตก
มันกลัวมันกลัว
ไปก่อนเลยพี่อาร์ตตอนนู้นอ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้เห็นปะ แตก มันเข้าโซนนั่นน่ะดูดิ
ประมาณนี้ทุกคน แม่งไม่ตายสักเซตไอ้เหี้ย
มีแต่เซตหนึ่ง
เฮ้ย 18K ตายอยู่ใช่ปะต้นคลิปอ่ะ
ตอน 18 ตัวตายผมยิงตายอยู่
เหี้ย ไปชิวอยู่ไปชิวอยู่โอเค วันเดียวกันเนาะ อีกสักหน่อยแล้วกันเนาะอีกสักหน่อย
ไม่บวกกันเลยอ่ะไม่บวกกันแล้วเอ้ยมันเข้าเซตไปแล้วเหรอ
มันนี่คนบวกแล้วนะครับเนี่ย
มันกู มันเปลี่ยนเซตแล้ว
มันกลัวกันแล้วผมมาแต่ทีก็
มันจะ มันกลัว
นั่นแหละ
กลัวอะไรกันวะ
เข้าโซนเกมมิ่ง
พี่มันไปไหนเลยวะไอ้ตัวลูฟี่หายไปไหนวะ ไอ้เลข 7 4เอ้ย
ดีแล้ว เฮ้ยนั่นไงหน้าเพื่อนอ่ะหน้าไปอ่ะ
อุ้ยอุ้ย อะไร อู้
โอเคเอาเปลี่ยนกันก่อน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เค8K ในห้อง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
แตงหนึ่ง
8K ใน
นี่อะไร
ไป
ห้องพี่ 8K ในห้องช่วยหน่อย
อันนี้ไอ้ลูฟี่ลูฟี่ลูฟี่
ลูฟี่จะแตกลูฟี่จะแตกลูฟี่จะแตก
ลูฟี่แต่แน่เอาไม่ติด
กูมืดกูมืดกูมืดโอ้กูมืดไอ้เหี้ยไอ้ยิงกูวะ
ลูฟี่เลยสุดเลย ตัวแดงตัวแดงเห็นปะตัวแดงตัวแดง
เห็น
ตัวแดงเนี่ยเอาดิแตกแน่
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ไม่แตกชั้นสี่ชั้นสี่
ชั้น3
ไอ้ลูฟี่ลูฟี่ข้างนอกลูฟี่ข้างนอกชนะลูฟี่ข้างนอก
ตัวแดงหาย
ไหน
ห้องไหนวะ
ไปแล้ว
พามาอีก
เฮ้ยตัวแดงไปกลางไปกลางเห็นปะไปกลาง
มาเต็มเลยนะ เดี๋ยวตัวแดงตัวแดงเนี่ยทุกเม็ดทุกเม็ดพี่ทุกเม็ดเลย โหไม่แตก
เนี่ย
โอ้ย
ลูฟี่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 แตกแน่แตกแน่
ลูฟี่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 ข้างหลังลูฟี่ข้างหลัง
มันมีตัวหายไม่แตก
เอาดิมืดมืดมืด มืดปะวะไม่รู้แตก
แตก
ไป
ได้ปืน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 
ทางมืด
จีน็อต
ดูน้ำมืด นี่ตัวแดงตัวแดงเอาดิตัวแดงกลางกลางเห็นปะแตกแน่ไล่มันไล่สุดเลยไล่สุดไล่สุด
ทางหน้าผมพี่ทางหน้าผม
ทุกเม็ดเลย6ทุกเม็ด
ประธานชั้นสอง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 
เชี่ย ยังอยู่
มันแต่ขอบอยู่นะไอ้ตัวแดงตัวแดงแต่ขอบอยู่ตัวแดงไปหาแล้วนะตัวแดงซ้ายตัวแดงซ้ายโดดละโอ้
ชั้นสอง
ได้อะไรน่ะเก็บเล่นเลยพี่
ได้นิดหน่อยว่ะ
ใครยิงแตกวะ
ผมยิงกับเว็บซ่า
สวยได้หัวได้หัว
ได้ปืนได้ปืนได้ปืน
2-2ใหม่นะครับ ขออภัยมาเอาเลย
บอลหลัง
ตัวนี้ดิ
บอลหนอก
ไอ้เพชรมงคลตัวสีแดงไม่ต้องเอามันไม่โหด เอาตัวนบิตาก่อนพี่
เฮ้ยพี่มืด
โอ้ยเหี้ยอะไรเยอะ
หลังเข้าบอล
นบิตาก่อน
เนี่ย ขอค่อยๆเล่นก่อน
ไอ้ตัวสีไอ้ตัวสีแดงนั้นเพชรมงคลไม่ต้องแมวมัน
จะเอาใครอ่ะจะเอาใครโนบิตะเหรอ
นบิตาก่อน
ใช่โนบิตะทุกเม็ด
ไว้
เดี๋ยวทำไม่ได้เนี่ย
เอา เหี้ย
เพื่อนมันมืดนะบอลสวนได้ปะ
ตัวไหน
เพื่อนมันอะ
เอาเดี๋ยวเอาดิ
โอ้วอลโดบิตะแล้วโดบิตะโดบิตะมืดโดบิตะมืดทุกเม็ดโดบิตะทุกเม็ด
มืด ผมไม่อยู่ผมไม่อยู่ผมไม่อยู่
ก็มีสองที
ตัวแดง
บอล
เอาดิ
บอล บอลบอลบอล
พี่ออมให้
ไปกัน
เอาโดบิตะ
นบิตาดิ
โดบิตะมืดทุกเม็ด
เดี๋ยวมันเดินนะมันเดิน
ไม่ต่อแล้ว
เอาเดี๋ยวทำไมเลยพี่แต่แน่แต่แน่แต่แน่เอ้า
พี่ออมให้ หลังนี้อ่ะหลังนี้อ่ะ
เอาดิเนี่ย
แป๊บนึงอ้อมอยู่ หลังนี้อ่ะหลังนี้อ่ะเอ็งส่วนดิส่วนดิมืดแล้ว
ปั๊มจะเป็นไอ้พี่แดงปั๊มจะเป็นเอานบิตาก่อน
โดบิตะได้
ดูดีนะไป 12K ยังแตกอ่ะ
เอาตัวแดงพี่ทุกเม็ดเลย
เฮ้ย
ตัวแดงไหมตัวแดงไหมตัวแดงทุกเม็ดเลยพี่
ตัวแดงคือตัวไหนมันก็มีทั้งตัวพี่แทงให้แทงให้
มือกูมืดอุ้ย
บอลเราเองเห็นปะตัวแดง หัวขาวอะหัวขาวอะหัวขาวอะ
อันนี้เอาเดี๋ยวหัวขาว
หัวขาวมืด
หัวขาวแตกแน่
เฮียไม่ตายโนบิตะต่อเอ้ยเฮียกูมืด
โนบิตะทุกเม็ดปั๊มยาเลยพี่ปั๊มยาแล้วโนบิตะปั๊มยาแล้ว
พี่สวนฮะ โนบิตะมืดโนบิตะมืดทุกเม็ด
ว้าว
โอ้
คนละตัวอยู่
กูมืดกูมืดเฮียเกือบตายสัตว์
ไปกันไปกันถ่ายกับข้าวดีกว่าแต่ตัวแต่
เป็นไง
เฮ้ย
ตัวมืดตื่นเลย
ปวดพอคนใน
เกือบ
เฮ้ยเบาๆดีเฮีย
เอาคนละตัวเลย นี่ทุกนี้ทุกไม่เลย
อ่ะ
มันได้ถึกจังวะ
โนบิตะ เฮีย
ดิ
พี่แทงให้พี่แทงให้ เอาตัวไหนอะโนบิตะ
เออโนบิตะกันเลยตัวนั้นมันเล่นเป็นอ่ะพี่แดนเล่นเป็น
ได้ โนบิตะมืด
เป้าหมายอยู่
โนบิตะ
ผมโดนเบิ้ล2 เมตรเลยพี่โนบิตะ
ไอ้เชี่ยนั่นอะไอ้เชี่ยแดงๆอะ
เอาตัวแดงก็ได้มาตัวแดงไม่ได้มาน่าสนอยู่ ให้โนบิตะให้โนบิตะจริงๆไหมเอาตัวแดงก็ได้มาตัวแดงก็ได้
ได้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  ตัวแดงมืดตัวแดงมืด
เอาดิน่าสนอยู่เนี่ยเอาดิ
โอ้ยเชี่ยปวดมือสัตว์
ปวดมืออ่ะ เริ่มไม่อยากเล่น <laughs> เอาดิโนบิตะ
ไอ้เชี่ยเอ้ยโนบิตะ ไปเลย
เดี๋ยวมันวิ่งลงไปหาพี่นั่นนะ
ใช่ใช่ เฮ้ยเชี่ยติด
สอง เอ้ยหลัง
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
โนบิตะดิ โนบิโนบิโนบิแตกแน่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 มันอุ้ย
โทษทีหลังเข้า เฮียไอ้ตัวแดงมืดตัวแดงมืดตัวแดงมืด
ตัวแดง ตัวแดงนี่ให้ไล่อยู่
ไล่ไปไล่ไป โนบิตะ เย้ย พี่จุกให้อยู่
โนบิทุกเม็ด ไปกันแล้วกัน หาเหลี่ยมดีกว่ามันตายยากนะตรงนั้นนะพี่เนาะ
คุย ใช่ใช่
ผมให้โนบิทุนเม็ดเลยสวนได้สวนนะ
ได้ เฮ้ย
มันจุแล้วมันจุแล้วทุกเม็ดเลยทุกเม็ดเลย
โนบิใช่ปะ
โนบิทุกเม็ดเลยพี่เออ
ยิงแต่ตัวป่ะ ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้นี่พี่แดนแม่ยิงทีผมโคตรเจ็บเลยยิงโคตรเจ็บเลยมันเอาผมแล้วอ่ะ
เฮ้ยพี่
ผมแตกแน่ผมมาโดนอัดตัวแตก
ไปพี่นี่ให้ แดนนี่ก็ได้ใครก็ได้โนบิก็ได้ใครก็ได้ไอ้เหี้ย
โนบิโนบิ แตกแน่ผมแตกแน่ผมแตกแน่
เที่ยวแดนนี่อยู่แดนนี่แดนนี่มืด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 
โนบิ เดี๋ยวแดนนี่แดนนี่ โอ้มันถึงยังวะ โนบิปั๊มยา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 สวัสดี
พี่ก็ปั๊มยาเหมือนกัน
โนบิมาหาเราโนบิมาหาเรายิงทุกเม็ดเลย
เฮ้ยเฮียโลบักหลังเข้าไอ้แดนนี่แดนนี่แดนนี่มืดทุกเม็ดทุกเม็ดทุกเม็ด
เก็บเป้าหมาย
ลอง บอลหลังเข้า
โอ้มันตายได้ยังวะ
เหนื่อยว่ะมา
เนี่ย
สัตว์
โนบิเดี๋ยวเอาดิ
โนบิใช่ปะ
เออโนบิกดคลิปทุกเม็ดเลย ให้ตัวหัวตัวหัวตัวหัวหัวตัวเม็ดตัวเม็ดตัวเม็ด
โดนบีบมืดไอ้เชี่ยไม่ตาย
โอ้มันตายอย่างไรวะ
แดนนี่ก็ได้ไอ้สัตว์แดนนี่
เอาดิแดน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 
แดนนี่แดนนี่
เอาดิ
แดนนี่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 
เอาดิ ไล่แบบไม่มีพัก
ทุกเมสทุกเมส
ไล่แบบไม่มีพักเอาดิ
แดนนี่ทุกเมส
ดักให้อยู่ดักให้อยู่
แดนนี่ทุกเมส
12เมตร เอาดิ12เมตรพี่เอ้าแตกแน่เอ้ามันไม่ติด้วะ
แดนนี่ทุกเมสโอ น้อง
ขอหนึ่งหนึ่งพี่ขอมาหนึ่งหนึ่งเลยปวดมืออ่ะไม่อยากเล่นละ ปิดคลิปดีกว่า
โอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคนฝากติดตามฝากกดไลค์นะครับว่าจะมีคลิปอะไรต่อไปเนาะโอเคบ๊ายบาย